โอ้ระวังระวังระวัง เป็นอะไรเนี่ยฮะหน้ามืดเหรอ มา มานั่งพักก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน เป็นยังไงบ้างเนี่ยฮะ หน้ามืดหรือเปล่า โอ้ มีไข้ด้วย ไหวไหมเนี่ยนาบี
ไปค่ะ
เธอรออยู่แถวนี้แหละ ฉันแค่เอาชาไปให้พี่เชษฐ์
สวัสดีค่ะคุณวีรนาถ
พี่เชษฐ์อยู่แถวไหนเหรอ
คุณคุ้นว่าน่าจะอยู่โซน VIP นะคะ
อุ้ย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 คุณผู้ชายหล่อล่ำทะลุเสื้อท่านนี้ค่ะ คืนนี้ เหงาไหมคะ
ผมต้องทำงาน
โถถึงคุณเหงานะคะ คืนนี้ดูไบคลับของเราก็ไม่มีสาวๆไว้คอยบริการคุณหรอกค่ะ ขนาดเจ้าที่ที่นี่นะคะ อย่างเจ๊จูจูยังโดนเรียกไปเรียกมาเรียกมาเรียกไป เรียกต้องหลายรอบแน่ น่ารัก ไปแล้วค่ะ
นาบี นาบี มากินยาซะก่อนนะ ห้องนี้ยังไม่ได้เปิดใช้เดี๋ยวนาบีนอนพักที่นี่ก่อนนะ เรื่องงานอย่าไปห่วงอะไรมากเดี๋ยวจะเป็นลมไปซะอีกนะ
ขอโทษคุณนาด้วยนะคะที่ทำให้เป็นห่วง แต่ว่า หนูดีขึ้นแล้วจริงๆค่ะเดี๋ยวหนูไปทำงานดีกว่านะคะ
ไม่ได้เรื่องงานเนี่ยอย่าไปสนใจมากและอย่าดื้อเชื่ออา นอนพักผ่อนก่อน
คุณนาค่ะ
ไม่ต้องอย่าดื้อกับอานะ นอนพักผ่อนก่อนจะได้ดีขึ้น งานมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นหรอกนี่นะ แล้วเราอ่ะ ไม่ต้องคิดมากนะ อาสัญญาว่าอาจะดูแลหนู ไม่ให้ใครมาทำร้ายหนูอีก
ขอบคุณนะคะคุณพิเชษชัย
เลิกพูดคำว่าขอบคุณได้แล้วนะ แล้วต่อไปเนี้ยเธอต้องดูแลตัวเองให้มากกว่านี้นะ อย่าห่วงแต่งาน และต่อไปเนี้ยเธอต้องพักผ่อนให้มากกว่านี้นะเธอน่ะไม่ใช่ตัวคนเดียวแล้วนะ ยังมีลูกในท้องอีกคน
ค่ะ รินจะดูแลตัวเองให้ดีค่ะ
ส่วนเรื่องลูกนะ ฉันสัญญาว่าฉันจะช่วยเธอดูแลอีกคน
จะแย่งของของฉันทั้งพี่ทั้งน้องเลยใช่ไหม
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่